ก่อนที่จะ run GridPlot ก็จะต้องอทำการ comment ตัวโชว์ตั้งแต่ show bar chart แล้วก็ plot bar เพราะว่าถ้าไม่ comment ไว้เดี๋ยวตอน run มันก็จะโชว์พวกข้อมูลพวกอะไรคะ หน้าต่างย่อยขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นก็ให้ comment ไว้ ทั้งตัวโชว์แต่ละแต่ละแผนภาพแล้วก็ตัวที่เป็นพอร์ตด้วย ทุกตัวตรงนี้ ก็คือให้ comment โดยใช้ตัวเครื่องหมาย sharp วางไว้ด้านหน้า ทุกแผนที่ที่เราต้องการ ที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองตรงนี้ comment comment ไป แล้วก็ comment ตัว plot map ด้วยตรงนี้ หลังจากนั้นก็ comment เมื่อ comment ตัวเมื่อกี้ครบแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัว อะไรคะ ตัว bar chart bar chart ตรงนี้ comment แล้วก็ให้ comment เสร็จมันก็จะยังมีการจำค่าเดิมที่มีการ run ตัวอะไรคะ จำค่าเดิมไว้เพราะฉะนั้นให้ Shift Enter ใหม่ แต่ละตัวตรงนี้ ใหม่หมดเลย Shift Enter เพื่อ run คำสั่งใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมา run ตัว GridPlot เพื่อที่จะรวมเอาแผนภาพแต่ละแผนภาพมาวางอยู่ในหน้า dashboard ที่เป็น dashboard dot html แล้วก็ Shift Enter ก็จะได้ output เป็น dashboard dot html ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะมีอะไรคะ อ่าจะมี พอมีแผนภาพ เพื่อเห็นง่ายก็ สามารถ ย่อลงมา ตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นการนำตัว geomap ตัว bar chart line chart magnitude plot ต่างๆ ตรงนี้เอามาเอามาใช้ในการที่จะสร้างเป็น ตัว เพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็น dashboard ในการนำเสนอให้กับ ผู้บริหารในการตัดสินใจต่างๆ ก็คือเอากราฟหลาย ๆ ประเภท นอกจากนี้จริง ๆ ก็สามารถสร้างกราฟประเภทอื่น ๆ แล้วก็รวมเป็น grid plot ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ สร้างตัว ที่เป็นอะไรคะ แต่คราวนี้ถามว่าถ้าเราต้องการเอาหน้านี้ไปใช้ต่อ เอาไปใส่บนพวก เซิร์ฟเวอร์หรือว่าบนอะไรคะเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ จะเห็นว่าจะมีตัว path ข้อมูลอยู่ สามารถ Copy path ตรงนี้ไปวาง ไปวางตรง ตัว Windows Explorer แล้วก็ browse ดูได้ browse ดูไฟล์ browse ดูไฟล์ก็ Copy ไปวางแล้วก็ลบตัวคำว่า dashboard dot html ถ้าเราจะ copy ไฟล์ เราก็เอาแค่ Surface Pro ก็จะพบว่าจะมีโค้ดที่เป็นเนี่ย dashboard dot html อยู่ตรงนี้ เราสามารถเปิดขึ้นมา ทำงานได้ อันนี้ก็คือเป็นตัว output ที่เป็นในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล ที่เอาไปใช้ต่อได้ เพราะบางครั้งเราไม่อาจจะต้องการนำเสนอข้อมูลในเว็บไซต์ปกติก็เอาไฟล์นั้นนี้ไปลิงก์กับตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ แต่เดี๋ยวก็จะมีวิธีการว่าถ้าจะสร้างเป็นในรูปแบบแดชบอร์ดที่วางไว้บนเซิร์ฟเวอร์บนตัว เว็บเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการจำลองในเว็บ framework ของตัว Python ไม่ว่าจะเป็นตัว Django หรือว่า ตัว Flask เองก็เราก็สามารถ ทำได้เช่นเดียวกันก็จะมีในส่วนต่อไป ในส่วนที่ต่อจากตัว Machine Learning